โอเคนะครับ ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับ Rigo hanaTV นะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dragon City กันเลยนะครับผม เย้เฮ้เฮ้ใครชวนก็ไม่รู้สินะครับ แล้วก็มาเล่นกันเลยนะฮะ ก็มีคนชวนผมมานะครับ โอเคนะ ก็ผมก็กดอะไรไปมั่วๆนะ แล้วเขาก็บอกให้กดมาตรงนี้นะครับ เออแหลกอ้า แหลกเยี่ยมอะไรเนี่ยเสื้อโอเคครับ เอาวางครับปาก โอ้โห3 2 1 ขออภัยครับ อะไรเนี่ย คลิกอ่ะคลิกอ่ะ บักเอกอ่ะบักเอกเย่ อะไรเนี่ย100นี่มันมังกรว้าวน่ารักจังเลย นี่มัน มังกรนี่นะ นี่มัน hot อะไรเนี่ย Yes places มันคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อบอบอบ อ๋อบอกว่าให้ทำให้ตัวนี้เลเวล4เยี่ยมกดปิด หรือสิแล้วกดปิดแล้วกดสร้างอีกโอ้ กดสร้าง แล้วก็ออกจะแหลกๆหน่อยนะเพราะผมอัด อยู่ด้วยนะมันก็เลยแหลกนะ นี่มัน โอเคครับสร้างแล้ว food farm นะสงสัยว่าจะเอาไปปลูกไอ้เบอร์รี่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ Golf fruits นะ ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคครับกดปลูกไปครับโอเคนะ50นะ ตืดตืดตืด มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ นะโอเคนะก็เสร็จแล้วนะก็กด next ไป1ทีนะครับผม นี่ไงพวก quest อะไร พวก quest อะไร นี่ก็2 นาทีกว่าแล้วนะ โอเคนะครับก็ นะ เดี๋ยวมีเพื่อนผมอีกคนนึงนะเดี๋ยวผมจะให้เขาพูดนะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อ นี่คือ quest นะ เขาบอกว่าให้ทำอะไรนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เบาเสียงเกมตรงไหนวะ กดโอเคครับ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคนะครับ โอเคนะฮะ เราก็เสร็จแล้วนะครับผม นี่มันฟักเตอร์ชายเฮ้ยไม่ใช่ นะผมก็ กดโอเคไปนะ เขาบอกอะไร กด build อ๋อ เขาให้สร้างไอ้นี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างให้ม้าก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าม้ามันง่าย ทีนี้กดสร้างนะ กดไปที่ไอ้นี่ นะครับ เขาให้กดไปที่ไอ้นี่นะฮะ โอ้ แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ แล้วก็กดอันนี้ อ๋อฮะ เขาให้สร้างไอ้เจ้านี่นะ รู้สึกว่ามันจะแหลกไปนะ เครื่องผมแหลก เครื่องผมแหลก ไม่แชร์นะ ถ้ากดแชร์แล้วมันจะยุ่งยาก อะไรเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ให้กดอันนี้ กด correct เอ๊ะ กดอันนี้ แล้วก็ผมยังเล่นไม่เป็นนะ ต้องขออภัยด้วย กด correct เยี่ยม XP เยี่ยม นะครับก็ เกมนี้มันก็สนุกดีนะฮะ คืออะไรเนี่ย อ๋อ กดไอ้นี่ แล้วก็กด เอ๊ะ เขาบอกว่าให้กดอะไรนะ ให้กด โอ้กระตุก ให้กด อ๋อ hunch hunch แต่ว่า hunch ไม่มี มันเกิดอะไรขึ้น ให้เรากด buck egg อย่างนั้นเหรอ กด buck egg อย่างนั้นเหรอ ยังไง เราไม่เข้าใจ hunch hunch เหรอครับ เดี๋ยวนะฮะ hunch hunch เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะ ไม่มี hunch ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ไปดู quest อื่นต่อกันเลยนะครับ Dragon Faster มังกรแห่งความเร็วเหรอ อะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้กดอันนี้แล้วก็กด hunch แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันกดยังไงก็ใครที่เล่นเป็นก็ช่วยสอนหน่อยกันละกันนะฮะ hunch นี่เหรอ อาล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 า ไม่แชร์ครับ กดโอเค กด hunch กด yes กด place โอเคนะ ไม่แชร์ โอเคนะครับมี quest อาหารมาอีกแล้วนะ ไอ้ มานี่มา Little Pony มา Little Pony โอ้ไม่ใช่นะ อะไรเนี่ย กี่นาทีแล้วเนี่ย6 นาทีเนี่ย มันสนุกดีนะแต่ผมไม่ค่อยชอบ <laughs> มันกระตุกนะ กระตุกเพราะว่าเครื่องผมหรือกระตุกเพราะเน็ตหรือว่ากระตุกเพราะตอนอัดไปด้วยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คลิกกระฟรุสอ๋อไอ้ต้นฟ้านี่นะ เราจะมาปลูกต้นฟ้ากันนะเขาเรียกว่าต้นอะไรวะ กระฟรุส ทำอาหารเหรอไม่น่าใช่ ไอ้ต้นฟ้านี่ไง เพิ่ม5เองเหรอ ก็ใช้ได้อยู่นะ อะไรนะอาหาร โอ้น้อยต้องให้อาหารกับมันด้วยเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ กดนี่อ้อแล้วก็ให้อาหารมันนะ กดสิครับโอ้ยรู้สึกว่ามันจะแหลกนะ ก็ตอนนี้เวลา เท่าไหร่เนี่ย โอ้ 4:30 น.เนี่ย เป๊ะเลย เอ๊ะแล้วให้อาหารมันไงวะ เดี๋ยวนะ Freeze a Dragon เนซี่เนเซียเนเซีย นี่มังกรชื่อหลูด้วย กระตุกนะฮะ งำ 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 เงี้ยว เยี่ยมนะครับผม ก็ ผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันมีส่วน ของการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรื่องอะไรนะใครอยากรู้ก็ ไปเสิร์ชได้นะครับผม ก็ทั้งนั้นก็เดี๋ยว จะ10 นาทีละ เอาสัก10 นาทีแล้วค่อยปิดดีกว่า ค่อยจบคลิป นะบอกว่าเขาบอกว่าให้สร้างอะไรครับ ไปดูกันนะฮะ เขาให้สร้างอะไร ก็กดอันนี้ ใช่เขาให้สร้างฟาร์มอีกหนึ่งฟาร์มนะ ผมก็เลยไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ใครอยากเป็นเพื่อนกับผมใครอยากเล่นกับผมก็ได้นะฮะ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะผมเองก็ไม่ค่อยจะมีเพื่อนอยู่แล้วด้วยสิ <laughs> นะครับ ก็เพชรก็มีมาให้8ก้อนนะ ให้สร้างอันนี้นะครับ เราก็จะสร้างละ <laughs> อ๋อ โอ้โอ้โอ้ วางไม่ถูก ลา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 โอเคนะครับก็เสร็จแล้วนะก็ได้150นะครับ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยเขาให้สร้างอะไรครับ โอ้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 หลัก นะครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย dragon ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ รู้สึกว่าเขาจะให้สร้างบ่อน้ำหรือเปล่า นะครับก็นี่ก็คือเพื่อนทั้งหมดนะฮะ อยู่แค่นี้ โอเคนะ ช่างมัน ก็ อันนี้เหรอ เอมันอันไหนกันนะ อันนี้ต้องการเวล4ก็นั้นเวล6ต้องการที่อยู่ให้มังกรนะฮะ อันนี้ไง500เลยเหรอ แล้วตังของผมล่ะ สร้างเลยครับโอเค เก็บตังค์นะเก็บตังค์เยี่ยม300เก็บอาหารนะเก็บอาหาร เยี่ยมโอเคนะครับก็ ท่านก็เดี๋ยว รับ AP นี่มัน โอ้เลเวล4แล้วไม่แชร์ เกมนี้ก็ดีนะเวลา level up แล้วก็จะมีจิมให้ด้วยนะเจมนะครับ อะไรเนี่ยคนแคะ quest คนแคะนะครับ มันจะเอามังกรดินกับมังกรไฟผสมพันธุ์กัน <laughs> พวกก็ไม่รู้นะก็Start breeding ตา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 โอ้ yeah bitch 150 บาทนะครับ เอามาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ quest เยอะแยะเลยนะครับ quest ก็จะมาตลอดนะฮะ ก็ไปเล่นกันได้นะครับผมอะไรเนี่ย กด yes กดคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้สิ รู้สึกว่ามันจะแหลกนะ ท่านก็เดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะอุ้ยลืมมา2ทีนะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ใครอยากเล่นก็ search ได้เลยนะครับผมเดี๋ยว นี่นะครับ เอ๊ะ ไม่ถึง นะครับก็ search ในเฟซเลยนะฮะ นี่ครับ Dragon City นะฮะ ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะ ไม่ว่านะ <laughs> แล้วผมจะไปว่าได้ไงล่ะ จริงไหมนะครับผม ก็ทั้งนั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ